นี่อยู่กับผม J O M T V ทู
ส่วน ส่วนรองรองไก่อะ
วันนี้
ลองไก่ก็อยู่ฝั่งนี้
ก็จะมา
ฝั่งฝั่งช่างฝั่งศึกษา
อ่าอ่าสาธุ
สาธารณสุข
ก็
อ่าอยู่ฝั่งนี้
จะมาขอบคุณพี่บอยรีวิวของ
คือสองคนกูไม่สนใจใคร
ต้องขอบคุณพี่บอยรีวิวของ
คือเขานายกอย่างเดียว
นี่แต่คนใหม่มาเขาจะ
นะทุกคนว่าที่
ซอยไหมเนี่ย
ให้ผม
อ่าคนใหม่มาคือ
อ่านคอมเมนต์ผมผมไม่รู้ว่าเขาดูในช่องที่คิว
มันมันมันน่าจะเข้ากันได้ทุกหมดหรอกมั้งกลับไปเหมือนเดิมเนาะแต่นายกคนนี้มาเป็นอย่างเงี้ย
เอสเอเปล่า แต่ผมได้เห็นว่าคอมเมนต์อะไอตรงคอมเมนต์เขากดหัวใจ
อันนี้คือ เขา สไตล์เขาแบ่งแยกคือตรงแบ่งแยกปั้นน้ำเป็นตัว
ผมไปว่าเขาเห็นคอมเมนต์ผมแล้วขอบคุณพี่บอยขอบคุณมากๆนี่ฮะ
กว่าจะเข้าเรื่อง แล้วก็ พอไปเลยค่อยกลับมาเข้าเรื่อง
สรุปปุ๊บ
นี่ผมจะทำคลิป
ก็ตอบมาอย่างนี้นะงบประมาณเราโครงการเรา
บอกพี่บอยรีวิวของ
เงินจำกัดเลย
มากครับ อาจจะเป็นคำถามพี่
คนไม่ได้เลย
ประเด็นแกคือว่า
บอยอาจจะอ่านเออแต่ว่าถ้าแต่
กูไม่เอาเงินมาอุดหนุนมึง มึง
นั่นแหละ
พี่บอยไม่อ่านไม่
ทำมันเอง
แต่มันแกคุยไปเรื่อยนี่
เป็นไรครับแต่พี่
ครับ
คนญี่ปุ่นสมัยนั้นโอ้
บอยกด
ใช่
โหพยายามหลักเลย
กดหัวใจผมขอบคุณมาก บ๊ายบาย บาย
ไม่เราพี่คนนี้ไม่บอกผมก็เขาคิดว่าเออเดี๋ยวไปโครงการนี้มันมาฟัง
บ๊ายบายแป๊บนึง พี่บอยขอบคุณครับ
ถ้าไม่เคยดูสไตล์นี้เป็นยังไง
ผมขอบคุณพี่บอยรีวิวของครับ ผมติดตามตลอดนะครับ
แต่ผมรู้แล้วอย่างอย่างอย่างรถไม่ผมฟังเนี้ยผมจะได้เตรียมตัวดูข้อมูลมันมาก่อนแต่เราก็ไม่รู้เราก็เลยไม่สงสัยไง
ขอบคุณมากๆครับ ผมจะติดตามช่องพี่อยู่นะครับผมจะติดตามดูของพี่
แต่คนไม่เคยรู้จักมาก่อนผมนั่งฟังผมจะงงเอ๊ะเขาคุยอะไรเขาวะ
ตลอดนะ โอเคนะทุกชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อ้อมไปเรื่อยอะ
subscribe
บางทีก็
ให้กับช่อง J O M T V X ทู
ไปยกอะไรกัน มาให้เรามาฟังเราก็ ไม่รู้
บายนะครับขอบคุณพี่บอยมากครับขอบคุณครับ
เหมือนกับจะด่าเหมือนกับจะว่าพนักงานเรานั่นแหละแต่ไม่ใช่
ใช่ ประเด็นก็คือว่า ถ้ามึงอยากให้กูทำมึงเอาเงินให้กูอะไรเงี้ยถ้ากูเงินให้มึงกูไม่ทำอะไรประมาณนั้นเนี่ย
เราไปปิดโน้ตบุ๊ก
บาย ทุกคนครับบ๊ายบายครับทุกคนไอ